วัตถุหนึ่งกำลังไถลตามพื้นเอียงลื่น ผ่านจุด A ด้วยความเร็ว 2 เมตรต่อวินาที ณ ตำแหน่งที่มีการกระจัด 3 เมตร จากจุด A ขึ้นไปตามแนวพื้นเอียง วัตถุมีความเร็วลบ1เมตรต่อวินาที ณ ตำแหน่งนั้นวัตถุเคลื่อนที่ผ่าน A ไปแล้วกี่วินาทีนะครับ จากโจทย์นะครับเรามาตั้งสมมติฐานอย่างนี้ครับว่าที่ A ครับ มีความเร็ว VA ครับ เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับตรงนี้นะครับ ต่อมาครับที่ B ครับ วัตถุถลายมานะครับ ถึงที่ B มีความเร็วเป็นลบ1เมตรต่อวินาทีนะครับ แสดงว่าระหว่างนี้นะครับ วัตถุก็มีความเร่งนะครับ เพราะว่ามีความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับ สิ่งที่โจทย์เขาสนใจคือว่า เวลาผ่านไปแล้วกี่วินาทีนะครับ เขาสนใจทีในช่วงนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็เอาสมการซึ่งเกี่ยวข้องกับความเร่งนะครับ มีทั้งความเร็วต้นนะครับ ความเร็วปลายนะครับ ความเร่งและก็เวลานะครับ เพราะนั้นใช้สมการว่า s เท่ากับ v บวก u ส่วน 2 ครับ คูณกับ t มีค่าเท่ากับตรงนี้ครับ ความเร็วปลายครับลบ1ครับ ความเร็วต้นตรงนี้นะครับ บวกด้วย 2 ครับ หารด้วย 2 คูณกับ t นะครับระยะกระจัดครับเห็นไหมครับ 3 เมตรนะครับ 3 แทนเข้ามาครับ ตัวนี้นะครับเหลือเศษ1 2นะครับ เพราะฉะนั้นเอา 2 มาคูณกับ 3 ก็ได้ 6 ครับ ตอบว่า 6 วินาทีครับ ตอบแล้วนะครับ เฉลยข้อ 4 ครับ